Big win นะครับ 1,180 บาทพร้อมเข้า free spin นะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับ อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีสวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมมาอยู่กับเกมเดิมเลยนะครับเกม-โรม่าของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ ทุน 1,500 นะครับผมจะมาเล่น bet ที่ bet ละ5 bet ละ30 บาทก่อนเลยครับ กำไรนิดกำไรหน่อยผมก็เลิกนะครับเราจะไม่โลภนะครับผม ไปครับไปครับไปครับ มีอะไรให้ตื่นเต้นไหมนะครับ โลขาดช่องแรกโบนัสขาด1ตัว ขาดขาดเกินเกินนะครับ ปึ๊บ20ครับองุ่นมาหรือไม่ครับ องุ่นมาครับ เจอกันมาครับ อีกทีนึงเข้า free spin ไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหเปิดหัวได้สวยเข้า free spin ได้เร็วมากเลยนะครับผม ไปครับ free spin ที่4ครั้งนะครับผมไปดูกันเลยว่าจะได้กี่บาทนะครับ ปรับ10บาทน้อยจัด โอเคครับ140สวยครับเจอกันมาครับ สวยครับโอ้โหตังพุ่งครับผม โอเค10บาทโลมาสวยครับ มีอะไรอีกไหมครับ ไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม270บาทนะครับผม ปึ๊บ องุ่นมาครับ ไปครับเบ็ดละ60เลย หมดคือหมดนะครับท่านผู้ชมกำไรก็เลิกนะครับ โอเค100ปรับ60ครับโลมาเต็มจอ ปรับ360ครับ เข้า free spin แล้ว เข้าเท่าไหร่720ครับโอ้โหกำไรเลย big win นะครับ 1,180 บาทพร้อมเข้า free spin นะครับ ไปถ้าเกิดจบ free spin ผมเลิกเลยนะครับ โบนัสไม่มา20ครับ แกกันมาครับอีก40ครับโลมาครับ มีอะไรอีกไหมครับ ไม่มีแล้วครับผม20ครับ องุ่น ขวานไม่มาให้นะครับช่อง3 20ครับ ปั๊บ20โลโอ้โหโลไม่มาครับช่องแรก โอเคครับคุ้มเลยกำไรมาประมาณเกือบพันนะครับ ประมาณ1,000ครับกำไรก็ ขอไว้แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้เราได้กำไรแล้วนะครับผมก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผู้กองสล็อตเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม